ภาพยนตร์ จอโชคชัย บางปิ้ง เจ้าภาพสำหรับคืนนี้คุณนิคม คุณชนัญญา ดินโนรีเป็นเจ้าภาพนะ สำหรับจอขวัญใจพ่อหลวง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพา ไปดูงานวัดบางปิ้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ทำบ่อยๆเนี่ยนะทำไปเรื่อยเหมือนมวยอ่ะ ดูมวยอ่ะนะดูเป็นไหมอ่ะเออ คนมันชกบ่อยอ่ะ ยับทีที
ร้องได้ผมร้อง
ไม่ต้อง
สู้ไหมจ๊ะ สมุทรสาครสู้ไหวไหม สู้ไหวก็ชูมือมาแล้วสู้ไปด้วยกันเลยไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปหมดอย่าเพิ่งไปหมด ค่อยๆไปค่อยๆไป เขาบอก เขาบอกนักกีฬาเนี่ยลงสนามเนี่ยต้องวอร์มร่างกายก่อนนะ
สวัสดีครับ คนดีศรีกาฬสินธุ์ อีกหนึ่งร้อยบาท
นอกจากฉัน
ได้อะไรแดก มันก็ไม่อ่า
นี่นะครับร้านแรกที่เราเซอร์คือ กะละแมเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี หอมหวาน มัน นะครับร้านที่สองเราที่เราจะมาตะลุยนั่นคือบาร์บีคิว มาแล้วป่ะ
ใกล้จะหมดแล้วนะคะเพราะขายดี ไอตองเหลือกูกินด้วย อ่ะมาชิมให้ดูหน่อยเร็ว
นี่นะครับ
อร่อยมาก โอ้โห เคี้ยวเลย นี่มันไม่กรอบ อร่อยจริง ยังไม่
ตั๊กแตนทอดมะพร้าว ทอดนะครับ นะครับว่าจะอร่อย ขอได้ปะขอยัง เห็นแล้วอะ แอม ไอ้ดิวมันจะมาถูกไหม
อาเต้โอ้โหแม่กินอะไรอ่ะ แม่กินอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเต้ ถ่ายอยู่นะเผื่อลืม คืออะไรครับ
มันก็ตั๊กแตนแน่นอน
มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรเหรอคะ
นี่นะครับคือแสดง
ยิ่งโกง แล้วมันสั่งมัน
เอาก็ นี่เนี่ยครับ
เก่งโกงไข่ค่ะ อร่อยโอ้ยเยี่ยมเลย ต่อไปก็จะเป็นร้านทางของลูกนะคะ ร้านที่เท่าไหร่ ร้านที่สี่กันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะที่ร้าน
เป็นไงสี่สิบบาทคุ้มร้านเนี้ย
แม่ค้าหล่อพ่อค้าใจดีมาซื้อได้นะคะแม่ค้าหล่อพ่อค้าใจดี อร่อยจะพูดผิดอ่ะ
ฝากรอยบอก อีกทีหนึ่งเบอร์อะไรเบอร์สองเพลงนี้ใช่ปะ รู้เรื่องจัง โอเค ผัวเก่า ยังมือเขาแล้วเปลี่ยวใจฉันดี มีบ้างไหมว่าใครช่วยบอกที อยากจะมีแฟนดีๆสักคน
อร่อยครับ
คนไหนโสดส่งเสียงกรี๊ดหน่อยกรี๊ดค่อยๆดังๆอีกที ใครไม่โสดก็ใช้ไว้แต่ดี
เรามาปาเฮ้ยไม่ใช่ เราไปคุยกันนะครับ บอกแม่บอกแม่ ไอ้พวกนี้
นี่
หายแม่
โอ้ มันก็พื้นเกินนั่นน่ะ เฟิร์สสีชมพู เฟิร์สสีชมพูไปเฟิร์สเฟิร์สเล่นดีๆเฟิร์ส ไม่โดนเดี๋ยวกูก่อน เฮ้ย โดนแต่ไม่ลง ยิงเลยยิงได้ เป็นอะไรของมัน โอ้พ่อจะเดินไป
ก็ต่อไปนะคะเราจะพาไปดูลิเกกันค่ะ
ก่อนเพราะเรื่ององค์หญิงพรพิมลพูดแต่นะ ติดต่อเลย ไปแล้ว ติดต่อลงสมัครเลย ไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวไอ้ชิบหาย
อะไร
ผมเดินออกไปข้างนอก
ดึกแล้วเลยไวหน่อย ดึกแล้วเลยไว
โอเคโอเคโอเค
ขอเดชะฝ่าพระบาท เกล้าหม่อมฉัน เดินทางมาขึ้นเฝ้าในวันนี้
เดี๋ยวไอ้เนว
อะไร
ไอ้เอเมื่อกี้มึงไปขี้มามึงล้างตูดหรือเปล่า
ล้างอีก
ไอ้สัตว์กินขี้ใครเนี่ย
ขี้กูเนี่ย
ถวายบังคมด้วยกับพระองค์ท่าน เจ้าหม่อมฉันได้ข่าวมาว่าในแผ่นดินของพระองค์ท่านท้าวธินกรเนี่ย จะรับสมัครคนดีที่มีความสามารถสามารถรักษาพระองค์ท่านอามรศักดิ์ได้
ราชบุตรข้าตั้งแต่เยาว์พญาสาวไม่เคยพูดแม้สักแอะเดียว
สัญญายังไม่เลือนหาย คิดฮอดเป็นวันละน้อย ละน้อยพอเธอแพ้กัน ให้อายยังคงยิ้มได้ ยัง ลา ใจทุกคราว จ้า ไม่ได้ยินเลยครับ จ้า เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง หอมแก้ม เอามันจะไปยากอะไรกันหอมแก้มเฉยๆ เออ พี่มีเก้าอี้ไหมล่ะ
ปลอมตัวเหรอมึงชอบก๊อปปี้เด็กคนนู้นคนนี้เหรอนี่นี่อะไรใส่วิกเหรอใส่วิกเหรอ ถ้ากูไม่ได้เงินมึงเตรียมรถดับเพลิงไว้ได้เลย รถดับเพลิงไม่ทำอะไรครับ เผาบ้านไง